ผมสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมน้องเบนซ์นะครับสลายุทธวิเชียรพันธ์เป็นพนักงานส่งเสริมบริษัท BASF นะครับผม วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาดู การใช้ BastaX ฉีดไล่ล่องมันสำปะหลังนะครับ อัตราการใช้ 200 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีฉีด แล้วก็ จะพาท่านผู้ชมมาติดตามผลหลังฉีดนะครับ ภายใน 7 วัน ครับผม ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับนายสลายุทธวิเชียรพันธ์ชื่อเล่นน้องเบนนะครับ พนักงานส่งเสริมบริษัท BASF นะครับผม ก็วันนี้เราจะพามาดูนะครับ แปลงสาธิตการใช้บาต้าในมันสำปะหลังนะครับ หลังจากฉีดพ่นแล้ว 7 วันนะครับผม เดี๋ยวพามาดูที่แปลงเลยนะครับ จะสังเกตเห็นว่า เราใช้ BastaX เนี่ยอัตรา 150 ถึง 200 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ ฉีดพ่นในร่องแปลงมันสำปะหลังนะครับ สิ่งที่เห็นก็คือสามารถกำจัดวัชพืช ได้ทุกชนิดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ ปลอดภัยต่อต้นพืชนะครับ ต้นพืชประธานหรือว่ามันสำปะหลังของเรานั่นเองครับ นี่นะครับ เดี๋ยวอันนี้เราก็จะโชว์สภาพแปลงนะครับ หลังจากฉีดพ่น 7 วันนะครับผม ก็เน้นย้ำไว้นิดนึงนะครับสำหรับ BastaX เป็นกลูโฟซิเนตนะครับ 15% นะครับผมตัวนี้ข้อดีคือสามารถกำจัดวัชพืชได้ทุกชนิดนะครับ แล้วก็ปลอดภัยต่อพืชประธานนะครับ เดี๋ยววันหลังเราจะพาไปดูการใช้บาต้าเอ็กซ์ในพื้นที่ไหนกับพืชอะไร ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับผมครับ สวัสดีครับ
BASF. We create chemistry.